สวัสดีครับ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันดีกว่าครับ เป็นโจทย์ของตำรวจนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ข้อที่ 51 นะครับ เขาบอกว่า ประกอบยืนอยู่บนหน้าผา ซึ่งมี ระดับสายตาอยู่สูงอยู่จากระดับน้ำทะเล 150 เมตรนะครับ มองเห็นเรือ2ลำ ลำแรกมองเห็นด้วยมุมก้ม 30 องศานะครับ ก็คือมุมนี้ เห็นลำแรกแล้ว 30 องศานะครับ คือมุมนี้ 30 องศานะครับ ต่อไปเห็นลำที่2มองด้วย 60 องศานะครับ ลำนี้ 60 องศานะครับ แล้วเราอยากทราบว่าเรือสองลำเนี้ยอยู่ห่างกันกี่เมตรนะครับ อยากทราบตรงนี้มา โอ้ เริ่มเครียดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูจากมุมแย้งกันก่อนเลย มุมแย้งนะครับ มุมแย้ง มุมตรงนี้ต้องเป็น 60 องศานะครับ มุมนี้ต้องเป็น 30 องศานะครับ ใช่ไหมครับ เป็นการมุมแย้งนะครับ ต่อไปเรากำหนดให้ ด้านนี้เป็นด้าน x นะครับ และด้านทั้งหมด คือด้าน y นะครับ อันนี้คือการกำหนดให้นะครับ ต่อไปหา y จากใช้ อะไรดีครับ รู้อยู่ข้างเดียว ใช้เป็นแทน 30 ครับ แทน 30 ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือข้ามชิดนะครับ ข้ามก็คือ 150 ชิดก็คือ y นะครับ แทน 30 จะได้กับเศษ1ส่วนรูท3นะครับ ก็เท่ากับ 150 ส่วน y นะครับ แล้ว y เท่ากับ 150 รูท3ครับ อันนี้ก็คงสมการแรกไว้ สมการที่1นะครับ ต่อไปนะครับ สมการต่อไปนะครับ ก็คือ หา x นะครับ หา x ได้จากมุมของ 60 นะครับ ก็คือ ใช้ แทน 60 องศานะครับ จะเท่ากับ แทน 60 องศา ก็ใช้เช่นเดียวกันครับ เท่ากับ 150 ส่วนด้วย x นะครับ แทน 60 องศาเท่ากับรูท3นะครับ ก็เท่ากับ 150 ส่วน x นะครับ 150 ส่วน x ก็หาได้จาก หา x ตัวเดียวนะครับ x ก็จะได้เท่ากับ 150 ส่วนรูท3นะครับ แล้วก็จากรูท3ออก ก็จะเท่ากับ 150รูท3ส่วน3ครับ3ตัด3 5 15ครับ ก็ได้เท่ากับ50รูท3ครับ อันนี้คือสมการที่2อันนี้คือสมการที่2นะครับ ต่อไป ให้ y ลบกับ x หรือ สมการที่1ลบกับสมการที่2นะครับ มันจะได้ตรงนี้ออกมา ก็ได้เป็น สมการที่1ก็คือ150รูท3ลบด้วย50รูท3จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ5รูท3ตัวนี้ มันพ้นตัวเดียวดึงรูท3มาครับ และ150กับ50ลบกันนะครับ จะได้100นี่แหละคือคำตอบครับ โอเคครับ